สวัสดีจ้านักเรียนทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในรายวิชาภาษาไทยกับครูเปรี้ยวนะจ๊ะโอเคสำหรับในคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูประเด็นเกี่ยวกับตัวบทสำคัญในบทเห่เรือและบทเห่ชมปลาเนาะว่ามีประเด็นรายละเอียดสำคัญที่เจ้าฟ้ากุ้งเนี่ยทรงพรรณนาอธิบายรายละเอียดอะไรไว้บ้างนะจ๊ะซึ่งจะคัดมาแต่บทหลักๆประเด็นหลักๆที่ชวนให้มาดูและชวนให้สังเกตกันเนาะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะไปดูกันเลย ทีนี้นะจ๊ะมาทบทวนประเด็นเกี่ยวกับเนื้อหาในเรื่องกาพย์เห่เรือกันก่อนเนาะอย่างที่ได้บอกไว้แล้วว่าทำไมการดำเนินเรื่องของกาพย์เห่เรือเนี่ยสัมพันธ์กับระยะเวลาภายใน1วันเนาะคืออะไรเช้าสายบ่ายเย็นค่ำในแต่ละช่วงก็จะพรรณนารายละเอียดที่ทำไมแตกต่างกันเช้าชมกระบวนเรือเนาะเพิ่งออกเดินทางสายชมปลาเห็นปลาในแม่น้ำบ่ายชมอะไรชมไม้ก็คือดอกไม้ได้กลิ่นดอกไม้ก็นึกถึงนางเนาะเย็นชมนกเห็นนกบินกลับรังก็พูดถึงนกเนาะส่วนตอนกลางคืนก็ทำไมเหงาก็เลยมาครวญถึงนางเนาะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูบทเห่ชมเรือกันก่อนนะเขาพูดถึงเรือสำคัญสำคัญอะไรบ้างเนาะทีนี้บทเห่ชมเรือเรามาดูกันที่อันแรกสรมุกมุกสี่ด้านเพียงพิมานผ่านเมฆาพูดถึงเรืออะไรสรมุกในที่นี้คือเรือไกรสรมุก ไกรสรมุกในที่นี้คืออะไรเรือรูปสัตว์ไกรสอนราชสีห์ เรือพระที่นั่งอันนี้เป็นเรือพระที่นั่งกิ่งคืออะไรเป็นโขนเรือกิ่งแบบหัวเรือเป็นรูปสัตว์ต่างๆสำคัญสำคัญเนาะเรือสรมุกเนี่ยทำไมเพียงพิมานผ่านเมฆาคือเคลื่อนไหวช้าๆเหมือนทำไมวิมานในอากาศที่ค่อยๆทำไม ไม่ใช่วิมานในอากาศสิเหมือนวิมานเหมือนบนสวรรค์ที่ค่อยๆผ่านเนี่ยบนเมฆช้าๆสวยๆงามม่านกรองทองรจนาหลังคาแดงแย่งมังกรก็คือพรรณนาลักษณะในเรือนั้นมีทำไมมีม่านเนี่ยม่านทองด้วยที่ กรองหรือร้อยมาอย่างเดียวหลังคาแดงแย่งมังกรหลังคาแดงในที่นี้เป็นหลังคาของพระที่นั่งในเรือนะจ๊ะไม่ใช่ชื่อโรงพยาบาลเนาะ เป็นลายหลังคาเป็นลวดลายเป็นสีแดงมีลายแย่งมังกรด้วยสมัทชัยไกรกาบแก้วตรงนี้มีชื่อเรือสองลำก็คือทำไมเรือพระที่นั่งศรีสมัทชัย กับไกรกาบแก้วที่นี้คือเรือพระที่นั่งชื่ออะไรไกร จักรรัตน์เนาะ เป็นชื่อเรือพระที่นั่งที่ปรากฏในสมัยช่วง รัชกาลที่1ด้วยเนาะแสงแวววับจับสาครคือเรือพระที่นั่งสองลำนี้ทำไมอุ้ยแสงมาลังมาเลืองจับกับแม่น้ำสาครคือทำไมแม่น้ำ เรียบเรียงเคียงคู่จรคือมาด้วยกันเนี่ยดั่งร่อนฟ้ามาแดนในคือเหมือนจากไหนดั่งร่อนฟ้ามาแดนในคือมาจากสวรรค์ลอยลงมาไปพรรณนาความงามของเรือนะจ๊ะทีนี้ไปดูบทต่อมาสุพรรณหงส์ทรงผู้ห้อยคือเรืออะไรเนี่ยลำนี้เลยเรือสุพรรณหงส์ทรงผู้ห้อยมีผู้อยู่ด้วยงามชดช้อยลอยหลังสินสินคืออะไรแม่น้ำลอยอยู่บนแม่น้ำเนี่ยอุ้ยเหมือนลอยอยู่เลยเพียงหงส์ทรงพรหมินสวยเหมือนอะไรสวยเหมือนหงส์ที่เป็นพาหนะของใครของพระพรหมเนาะพรหมินก็คือพระพรหมเนาะ ทำไมต้องเป็นหงส์ทรงพรหมินเพราะว่าทำไมเทพแต่ละองค์เนี่ยก็จะมีสัตว์เป็นพาหนะเช่นพระพรหมก็มีหงส์ใช่ไหมพระนารายณ์ก็มีอะไรที่บินได้ ครุฑเนาะพระศิวะหรือพระอิศวรก็มีอะไรโคนะจ๊ะลินลาดเลื่อนเตือนตาชมอุ้ยเรือลำนี้สวยงามแบบอุ้ยเตือนตาชมคือ ชวนให้ดูเลยเรือชัยไวว่องวิ่งอันนี้เรือเนี้ยเป็นเรือขุนนางและชื่อเรือชัยเป็นเรือขุนนาง เรือขุนนางเนี่ยทำไมรวดเร็วจริงยิ่งอย่างลมคือทำไม พระเคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วเนาะเสียงเศร้าเราระดมเสียงเศร้าในที่นี้อะไรไม่ใช่โศกเศร้านะเศร้าในที่นี้ก็คือเป็นไม้ที่เอาไว้เคาะจังหวะเรือเนาะ ไม้เคาะจังหวะเพื่อทำมาให้จังหวะฝีพายนะจ๊ะห่มท้ายเยินเดินคู่กันคือทำไมเรือชัยเนี่ยก็ค่อยๆตามมาข้างหลังด้วยความรวดเร็วแต่ก็ทำไมห่มท้ายเยินเดินคู่กันก็คือตามท้ายมาจากเรือพระที่นั่งนะจ๊ะอ่ะทีนี้เรืออะไรอีกคชสีทีผาดเพนคือเรืออะไรเรือคชสีชื่อคชสีเนี่ยมันมาจากไหนชื่อเรือเหล่านี้ที่เป็นรูปสัตว์คือมาจากหัวเรือเป็นรูปสัตว์ต่างๆก็เป็นชื่อสัตว์ต่างๆนะจ๊ะทีนี้ดูดั่งเป็นเห็นขบกันอุ้ยดูดั่งเป็นเนี่ยคืออะไรเป็นในที่คือหมายเหมือนมีชีวิตนั่นเองนะจ๊ะคือทำไม เรือรูปคชสีเนี่ยอุ้ยดูเหมือนมีชีวิตเลยเห็นดูน่าสนุกน่าตลกดูสวยงามดีราชสีห์ที่ยืนยันขั้นสองคู่ดูยิ่งยงคือมีเรือราชสีห์ตามมาอีกลำหนึ่งคู่กันอยู่เลยนะจ๊ะดูแบบอุ้ยยิ่งยงดูแบบสง่างามเรือม้าหน้ามุ่งน้ำคือทำไมหัวเรือเป็นรูปอะไรรูปม้านะหน้ามุ่งน้ำคือหน้าทำไมก้มลงนิดนึงแล่นเฉื่อยฉ่ำลำระหงคือทำไมแล่นเฉื่อยฉ่ำเนี่ยวิ่งเร็วไหมพายไปเร็วไหมไม่ค่อยเร็วนะลำระหงคือสวยยาวนะจ๊ะอ่ะเพียงม้าอาชาทรงเหมือนม้าอะไรเรือมันเนี้ยม้าอาชาทรงองค์พระพายผายผันพยองคือเหมือนม้าของพระพายนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญในบทเห่ชมเรือเนาะทีนี้ไปดูบทสำคัญของเห่ชมปลา เพียนทองงามดั่งทองเห็นไหมเขาเอาชื่ออะไรมาก่อนเพียนทองก็คือชื่อปลาอะไรปลาตะเพียนนั่นเองปลาตะเพียนทองเนี่ย งามดั่งทองคืออุ้ยสวยเหมือนดั่งทองเลยเป็นการอุปมาว่าผิวของปลาเนี่ยเหมือนทองเลยแต่ทำไมไม่เหมือนน้องห่มตาดพรายตาดก็คืออะไรผ้าที่เขาเป็นปักสวยๆเป็นเลื่อมๆห่มทับสบายอีกทีหนึ่งอุ้ยต่อให้ปลาเนี่ยสวยเหมือนดังทองแต่ก็ทำไมยังไม่สวยเท่าน้องในที่ห่มตาดพรายสวยงามกว่ากระแหแหห่างชายกระแหในที่นี้ก็คือชื่อ ปลาเนาะดังสายสวัสดคลาดจากสมปลากระแหนี่มันที่มันค่อย ห่างออกไปอยู่ชายออกไปเนี่ย ทำไมก็เหมือนทำไมสายสวัสดคือน้องที่อันเป็นที่รักเนี่ยคลาดจากสมก็คือคลาดที่ไม่ได้อยู่กับพี่นั่นเองน้ำเงินในที่นี้คืออะไรปลาน้ำเงินคือเงินยวงเงินยวงนี่เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งเนาะบ้างเขาก็บอกว่าเงินยวงก็คืออะไรเหล็กไหลมันดูเป็นเงินมาลังมาเลืองสวยงามมากน้ำเงินคือเงินยวงขาวพรายช่วงสีสำอางคือปลาเนี่ยทำไม ขาวเป็นเงินเหมือนเงินยวงแบบอุ้ยมีวิบวับวิบวับแต่ทำไมไม่เทียบเปรียบโฉมนางงามเรืองเรื่อเนื้อสองสีปลาเนี่ยต่อให้มันงามขาวพรายช่วงสีสำอางไงแต่ก็ทำไมไม่สวยเท่าน้องที่ทำไมเนื้อสองสีเป็นผิวสองสีนั่นเองนะจ๊ะทีนี้อย่างที่บอกว่าทำไมชมปลาคือเอาลักษณะของปลาไปเปรียบเทียบกับลักษณะของนางอันเป็นที่รักเนาะทีนี้ไปดูบทต่อมาหางไก่ว่ายแหวกว่ายคือปลาอะไรปลาหางไก่เนี่ยที่ว่ายแหวกว่ายหางไก่คล้ายไม่มีหงอนคือเหมือนกับไก่แต่แค่ต่างกันทำไมไม่มีหงอนไก่นั่นเองคิดอนงองเอวอ่อนคือเห็นปลาหางไก่ก็คิดถึงน้องเนี่ยทำไมผมประบ่าอ่าเอี่ยมไรคือผู้หญิงสมัยก่อนใช่ไหมเขาจะไว้ผมประบ่า ก็คืออุ้ยเนี่ยศิลปะป.2 เนาะคือไว้ผมเป็นเหมือนผมยาวๆเข้ามาข้างหน้าแหละลูกนิดนึงแล้วก็เป็นห้อยประบ่าข้างหน้ามาเนาะเนื้ออ่อนอ่อนแต่ชื่อเนื้ออ่อนคืออะไรปลาเนื้ออ่อนเนี่ยอ่อนแต่ชื่อเนื้อน้องรือเนี่ยอ่อนทั้งกายอุ้ยอันเนี้ยดอกจันไว้หน่อยทำไมถึงดอกจัน บทเนี้ยแสดงให้เห็นอะไรความใกล้ชิดสนิทสนมระหว่างกวีกับนางอภิรักษ์ใกล้ชิดยังไงล่ะ นี่ มันจะมีกี่วิธีแล้วลูกที่จะรู้ว่าเนื้อน้องอ่อนอ่อนทั้งกาย เนาะคิดเอง เนี่ย ไม่บอกใบเลยเนาะทำไมถึงรู้ว่าเนื้ออ่อนทั้งตัวนะอ่ะใครต้องข้องจิตชายไม่วายนึกตรึกตึงสวงก็ทำไมอู้ใครไปต้องโดนเนื้อของน้องเลยก็ทำไมอู้ ตราตรึงไม่วายนึกตรึกตึงสวงไปคิดเองนะลูกทำไมถึง รู้ว่าเนื้ออ่อนทางกายเนาะใกล้ชิดสนิทสนมกัน หรืออีกบทหนึ่งคืออะไรปลาเสือเหลือที่ตาคือปลาอะไรปลาเสือเนี่ยเหลือที่ตาเนี่ยเหลือเลื่อมแหลมกว่าปลาทั้งปวงก็คือในปลาเนี่ยเสือและตามันเด่นกว่าปลาอื่นๆก็เหมือนอะไรเหมือนตาของน้องที่ทำไมเหมือนตาสุดาดวงดูแหลมล้ำขำเพลาคมขำในที่นี้ไม่ใช่หัวเราะคิกคักนะลูกขำคือชวนมองอ่ะสวยชวนมอง งามขำคืองามแล้วอุ้ยดูมันดูชวนมองชวนดูนะไม่ใช่แบบงามเห็นบอกว่างามขำครูแล้วคิดคักไม่ใช่นะทีนี้มีปลาอะไรอีกหวีเกตเพศชื่อปลาหวีเกตคือชื่อปลาหวีเกตหวีเกตเพศชื่อปลาคิดสุดาอาองค์นางคือเห็นปลาเนี่ยใช่ไหมนึกถึงนางนึกถึงนางตอนไหนหวีเกล้าเจ้าสะสางเส้นเกศสลวยรวยกลิ่นหอมคือทำไมเห็นปลาหวีเกตก็นึกถึงเกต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 แปลว่าอะไรนะแปลว่าผมก็เลยนึกถึงอะไร นึกถึงผมนางที่ทำมาเส้นสวยก็รวยกลิ่นหอมเห็นไหมอย่างที่บอกในบทเห่ชมปลาคือเขาเอาชื่อปลามาพรรณนาหรือพูดถึงลักษณะของนางอันเป็นที่รักซึ่งจริงๆเนี่ยพูดถึงปลาหลายชนิดมากแต่ครูเปรี้ยวเนี่ยยกมาตัวอย่างที่สำคัญสำคัญให้ดูเนาะทีนี้ก่อนจะจากกันไปครูเปรี้ยวมีคำถามชวนคิดเล็กน้อยคืออะไรคำถามชวนคิดก็คือนักเรียนคิดว่าเนี่ยชื่อปลาที่เจ้าฟ้ากุ้งโอ้ยไม่ใช่เจ้าฟ้ากุ้งเจ้าฟ้ากุ้งเนี่ย ทรงนำมาพรรณนาเนี่ยเป็นปลาที่ท่านทรงมองเห็นคือปลาที่อยู่ในแม่น้ำที่ท่านเห็นเลยจริงๆหรือเปล่าหรือเป็นปลาที่ชื่อพ้องกับคำต่างๆเฉยๆลองอันนี้เป็นคำถามฝากไปคิดดู ว่าปลาในบทเห่ชมปลาเนี่ยเป็นปลาที่ท่านเห็นหรือปลาที่ท่านคิดว่าพ้องกับสิ่งของต่างๆหรือลักษณะต่างๆของนางนะจ๊ะเอาละจ้ะก็จบคลิปนี้แล้วเนาะหวังว่าเนื้อหาไม่ยากเกินไปใช่ไหมถ้าเกิดนักเรียนรู้สึกว่าครูเปรี้ยวอธิบายตรงไหนยังไม่ชัดเจนหรืองงสงสัยตรงไหนสามารถฝากคำถามไว้ที่ได้ สามารถฝากคำถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เนาะแล้วเดี๋ยวครูเปรี้ยวจะมาตอบเนาะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย